ด่วน ความจริงเปิดเผย ทำไมต้นข้าวไม่ร้องเพลงสาวเมืองกาญจน์ รู้เบื้องหลังแล้วจะยิ่งรักน้อง สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทั่วโลก และสวัสดีแฟนคลับคนรักลูกทุ่งไทยที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับผมบ่าวโจ้ดีไซน์ ในรายการที่จะพาพี่น้องมานั่งคุยกันแบบสบายๆ เจาะลึกเรื่องราวของน้องต้นข้าวสุปรียา ด้วยความรักและความเข้าใจครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะหยิบยกมาคุยกับพี่น้อง เป็นเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นพูดคุยกันในกลุ่มบ้านฮักของน้องต้นข้าวครับ เรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นคำถามเล็กๆ แต่คำตอบของมันสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ และความรักที่ทีมงานมีต่อตัวน้องอย่างมหาศาลครับ เรื่องของเรื่องก็คือ มีแฟนคลับหลายท่านสงสัยครับว่า น้องต้นข้าวเป็นคนกาญจนบุรีแท้ๆ แถมร้องเพลงประจำจังหวัดอย่างสาวเมืองกาญจน์ได้ไพเราะจับใจ แต่ทำไมเวลาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหรือไปโชว์ตัวตามงานต่างๆ เราถึงไม่ค่อยได้ยินน้องร้องเพลงนี้เลย มันเกิดอะไรขึ้น น้องลืมบ้านเกิดหรือเปล่า หรือมีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่ วันนี้บ่าวโจ้จะพาพี่น้องไปไล่เรียงไทม์ไลน์ ไปดูความเห็นของแฟนคลับในกลุ่มที่เขาคุยกันด้วยเหตุด้วยผล และไปดูข่าวดีที่ผมแอบได้ยินมาว่า เร็วๆนี้เราอาจจะไม่ต้องง้อเพลงเก่าแล้ว เพราะเพลงใหม่ของน้องต้นข้าวกำลังเดินทางมาครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นจากโพสต์หนึ่งในกลุ่มครับ แฟนคลับได้โพสต์ถามด้วยความรักและชื่นชมว่าทำไมถึงไม่ค่อยเห็นน้องต้นข้าว ร้องเพลงสาวเมืองกาญจน์ครับ หรือว่าติดลิขสิทธิ์ครับ เพราะน้องต้นข้าวร้องเพราะมาก วันงานฟุตบอลร้องได้จับใจมาก แต่ตามเวทีการแสดงไม่เห็นร้อง เอามาเป็นอีกเพลงประจำตัวได้เลย สาวเมืองกาญจน์แท้ๆ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็คงคิดเหมือนกันใช่ไหมครับ น้องเป็นลูกหลานเมืองกาญจน์ก็อยากให้ร้องเพลงบ้านเกิด แต่หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปก็มีพี่น้องแฟนคลับผู้รู้จริงหลายท่านเลยครับ เข้ามาช่วยกันตอบ ซึ่งคำตอบเหล่านั้นมันทำให้เรากระจ่างและเข้าใจสถานการณ์ของน้องมากขึ้นครับ ผมขอยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มจากคอมเมนต์แรก แฟนคลับท่านนี้ตอบได้ชัดเจนมากครับ เขาบอกว่า เพลงติดลิขสิทธิ์ครับ ร้องได้ตามงานกุศลครับ แต่ถ้าร้องตลอด ร้องโชว์ตามงานต่างๆ ต้องไปขอลิขสิทธิ์จากเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงครับ ตอนนี้ไม่รู้ใครถือลิขสิทธิ์อยู่ ทายาทคุณปิยะเปล่าไม่ทราบครับ และอีกท่านก็เข้ามาเสริมข้อมูลเชิงลึกว่า เพลงนี้เป็นของ GMM ดวงตาคงทองร้องอยู่ และก็อยู่ค่ายนี้ ถึงแม้ว่าปิยะตระกูลราชเป็นคนแต่ง GMM น่าจะซื้อลิขสิทธิ์ไว้นานแล้วล่ะ แค่เดา เห็นไหมครับพี่น้อง นี่คือด่านแรกที่น้องต้องเจอ คือเรื่องของเจ้าของสิทธิ์เพลง เพลงเพลงหนึ่งกว่าจะออกมา มีเจ้าของหลายส่วนครับ ทั้งคนแต่งเนื้อร้อง คนทำดนตรี และค่ายเพลง การจะนำมาร้องโชว์บนเวทีที่มีการจ้างงาน มันมีกติกาที่ต้องเคารพกันอยู่ครับ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่พูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายครับ อันนี้แหละครับที่เป็นประเด็นสำคัญ แฟนคลับท่านหนึ่งบอกว่า ทราบมาว่าตอนนี้เจ้าของลิขสิทธิ์ขอให้ซื้อไว้ใช้ร้องครับ และอีกท่านระบุตัวเลขที่น่าตกใจว่ากำลังมีแฟนคลับติดต่อซื้อลิขสิทธิ์อยู่ เดือนละ 30,000 บาท 1 เพลงต่อปี ก็ถือว่าแพงมากๆครับ พี่น้องลองคิดตามผมนะครับ เดือนละ 30,000 บาท ปีหนึ่งก็ 360,000 บาทสำหรับเพลงเพลงเดียว ถามว่าคุ้มไหมครับสำหรับเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ต้องแบกรับต้นทุนขนาดนี้ ผมเชื่อว่าทีมงานและผู้ใหญ่เขาคงมองแล้วว่ามันหนักเกินไปครับ และที่สำคัญที่สุดคือ เรื่องของความปลอดภัยของน้องต้นข้าวครับ มีคอมเมนต์จากแฟนคลับท่านหนึ่งเตือนสติได้ดีมากครับ เขาบอกว่า ฟังตามสคริปต์ที่เขาแสดงเถิดครับ เพลงมีลิขสิทธิ์ จะขอให้น้องร้องสดหน้าเวทีก็ระมัดระวังนิดนึง ค่าลิขสิทธิ์ก็หนักอยู่แล้ว แต่ค่าปรับละเมิดลิขสิทธิ์หนักกว่า ถ้าพลาดมาก็ช่วยกันจ่ายให้น้องด้วยนะครับ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องนี้ การละเมิดลิขสิทธิ์ในบ้านเรามีกฎหมายคุ้มครองที่เข้มงวดครับ หากมีการนำไปร้องเพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต อาจจะมีปัญหาเรื่องค่าปรับตามมาที่หลังได้ครับ ซึ่งตัวเลขค่าปรับตามกฎหมายเนี่ยมันค่อนข้างสูงครับ อาจจะหลักแสนหรือหลายแสนบาท คงไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับน้องต้นข้าวของเราจริงไหมครับ ดังนั้นการที่ทีมงานไม่ให้น้องร้อง หรือการที่น้องเลือกที่จะไม่ร้อง ไม่ใช่เพราะน้องหยิ่ง ไม่ใช่เพราะน้องลืมตัว แต่เป็นเพราะความเป็นมืออาชีพครับ น้องและทีมงานเลือกที่จะเคารพกฎกติกา เลือกที่จะไม่สร้างปัญหา และเลือกที่จะ save ตัวเอง เพื่อให้ทำงานในวงการนี้ได้ยาวๆครับ อยากให้พี่น้องแฟนคลับภูมิใจในตัวน้องนะครับ การทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้มันจะขัดใจคนฟังบ้าง แต่มันคือความยั่งยืนครับ เราคงไม่อยากเห็นน้องร้องเพลงเพราะวันนี้ แต่ต้องมานั่งปวดหัวกับเอกสารกฎหมายในวันหน้าจริงไหมครับ แต่พี่น้องครับ ในเรื่องราวที่ดูเหมือนจะมีข้อจำกัด มันก็มีแสงสว่างและข่าวดีรออยู่ครับ ผมเห็นแฟนคลับหลายท่านเสนอไอเดียที่ยอดเยี่ยมมาก ในเมื่อร้องเพลงเก่าไม่ได้ทำไมเราไม่ทำเพลงใหม่ล่ะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า แต่งเพลงใหม่ลูกสาวชาวกาญจน์ให้ร้องดีกว่า เพลงนั้นเจ้าของลิขสิทธิ์รักมาก และอีกท่านก็เชียร์ว่า นักแต่งเพลงเก่งๆ คนไหน น่าจะแต่งเพลงขึ้นมาใหม่ธิดาสาวเมืองกาญจน์ มอบลิขสิทธิ์ให้น้องได้ร้องประจำ น่าจะดีนะ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องในช่วงท้ายนี้ แว่วๆ มาว่า ความฝันของพวกเรากำลังจะเป็นจริงครับ ตอนนี้ทีมงานและผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ มีการพูดคุย มีการวางแผน และกำลังซุ่มทำเพลงใหม่ให้น้องต้นข้าวอยู่ครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าด้วยความสามารถของน้องต้นข้าว โดยทีมงานคุณภาพของโรงเรียนกาญจนาและครูนิว เพลงใหม่ที่จะออกมาจะต้องเป็นเพลงที่สมศักดิ์ศรี เป็นเพลงประจำตัวของลูกสาวชาวกาญจน์ยุคใหม่ ที่ไพเราะไม่แพ้เพลงเก่าแน่นอนครับ อดใจรอกันอีกนิดเดียวนะครับ ของดีต้องใช้เวลาปรุง เมื่อถึงวันที่เพลงปล่อยออกมา วันนั้นแหละครับ น้องต้นข้าวจะร้องให้พวกเราได้ฟังแบบเต็มเสียง ร้องได้ทุกเวที ร้องได้ทั่วโลก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์อีกต่อไป เป็นเพลงของน้อง 100% เป็นสมบัติของแฟนคลับทุกคน ดังนั้นวันนี้ถ้าใครไปดูหน้าเวที แล้วขอน้องร้องเพลงสาวเมืองกาญจน์ แล้วน้องไม่ได้ร้องให้ อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ส่งยิ้มให้น้อง แล้วบอกว่าไม่เป็นไรลูก รอฟังเพลงใหม่นะ แบบนี้จะทำให้น้องมีกำลังใจ และมีความสุขในการร้องเพลงมากขึ้นครับ สุดท้ายนี้ ผมขอฝากข้อคิดเล็กๆ ไว้เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าว และแฟนคลับทุกคนนะครับ เพลงที่ดีอาจจะสร้างชื่อเสียงได้ชั่วคราว แต่ศิลปินที่ดีที่รู้จักเคารพกติกา และให้เกียรติผู้อื่น จะสร้างศรัทธาได้ตลอดกาล วันนี้น้องต้นข้าวพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่า น้องคือศิลปินที่ดี จงภูมิใจเถิดครับ ที่พวกเราเลือกเชียร์คนไม่ผิด เพราะความถูกต้องจะเป็นเกราะคุ้มกันภัย และจะนำพาให้ต้นกล้าต้นนี้ เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่งดงามที่สุดในวงการอย่างแน่นอน บ่าวโจ้ดีไซน์ ขอเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าว และทีมงานผลิตเพลงใหม่ทุกคนครับ รอฟังอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ